นาทีตู่นันทิดาสุดกลั้นหลังร้องเพลงให้เอ๋ชนม์สวัสดิ์ฟังครั้งสุดท้าย เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหม เมื่อเอ๋ชนม์สวัสดิ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เสียชีวิต โดยตระกูลอัศวเหมได้จัดงานศพณบ้านเขาริมอ่าวเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ และต้องบอกว่าเป็นวินาทีสุดเศร้า เมื่อตู่นันทิดานั้นสุดกลั้นหลังร้องเพลงให้เอ๋ชนม์สวัสดิ์ฟัง โดยลูกสาวเพลงชนทิดานั้นได้แชร์สตอรี่ขณะคุณแม่เล่นเปียโนและร้องเพลง ก่อนที่จะปล่อยโฮออกมาจนลูกสาวเข้าไปสวมกอดลูบไหล่เพื่อปลอบใจคุณแม่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ